ดาวเด่นหกตัวประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกครับ กราบสวัสดีครับ <laughs> เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องที่รัก ทุกๆท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับก็พบกันเป็นประจำกับวันนี้คลิปดาวเด่นนะครับดาวเด่นหกตัวนะที่คัดดวงดาวที่โดดเด่นนะแทนค่าเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขหกตัว เอามารีเช็คเอามาพิจารณานะครับว่าตรงกับเลขราศีท่านหรือไม่ตรงกับเลขวันเกิดท่านหรือไม่ นะครับพิจารณากันว่าแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ มองผ่านดวงดาวมองผ่านตัวเลขนะครับจะมีเลขใดบ้างที่ ถือว่าโดดเด่นอ่าเราก็มาลุ้นกัน <laughs> นะครับคราวที่แล้วนะครับดาวเด่นไม่ธรรมดานะครับดาวเด่นเนี่ยต้องบอกว่า มีให้ไปเนี่ย หกตัวใช่ไหม ก็มาให้เห็นหลายตัวนะอ่าที่เห็นเห็นเลยจริงๆก็ที่ชัดๆเลยนะที่ชัดเลยก็สี่ตัวนะครับ อ่าพูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะเอออันนี้ยังไม่นับรวมพวกเอ่อหวยอย่างอื่นนะเออเอางี้ละกันนะครับก็ในวันนั้นจริงๆเนี่ยหวยอย่างอื่นเนี่ย เออเขาเรียกว่าออมสินธกสเนี่ยมากันแบบลั่นๆเลยนะเออมากันแบบลั่นๆเลยในรอบที่แล้วอะแล้วก็พอมาสลากไทยเนี่ย ไป เข้าเขาเรียกว่าสามตัวอัพนะสามตัวอัพก็คือเก้าศูนย์หก นะครับส่วน สองตัวดาวเนี่ย <laughs> เลขท้ายสองตัวเนี่ยที่เก็งไว้ก็คือเก็งหนึ่งห้าไว้เก็งหนึ่งห้าไว้นะครับปรากฏว่ามาเจ็ดหนึ่งนะหนึ่งเนี่ยมาตามนัดนะครับแต่ว่าห้ายังไม่มาเจ็ดมาแทน <laughs> นะครับเออเราก็เก็งไว้กับว่าดาวพฤหัสย้ายไงดาวพฤหัสย้ายสิบเก้าใช่ไหมพอสิบหกเนี่ยสลากออกก่อนนะสามวันเอาวะเผื่อดาวจะถีบอ่าเผื่อดาวจะถีบนะดาวพฤหัสก็แรงนะเผื่อก็จะมาเออปรากฏว่าไม่มา <laughs> นะครับเออเก่งหนึ่งห้ามาเจ็ดหนึ่งนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะมาเก่งกันใหม่นะครับคราวนี้แก้ลำเลยบอกไว้เลยว่าแก้ลำเลยนะครับไม่ใส่เจ็ดเลยไม่ใส่เจ็ดเข้าไปเลยนะงอน <laughs> โมโหโมโหไม่เอาเลยเจ็ดนะไม่ใส่นะครับเรามาดูกันที่ว่าที่เราเก่งกันมานะจะมีอะไรบ้างดวงแรกครับ ให้น้ำหนักไปที่พระราหูครับ นะพระราหูครับไม่มาให้เห็นนานแล้วพระราหูเลขแปดครับ ให้น้ำหนักเขาตรงที่ว่าหนึ่งเขาเป็นเทวีโชควันนั้นที่สลากออกออกตรงวันอังคารนะครับซึ่งราหูเป็นคู่ธาตุกับอังคารอย่างน้อยๆดีไม่ดีไม่มากก็น้อยหรอวะราหูก็ต้องมีกำลังบ้างแล้วพระฤหัสเข้ามาด้วยนะครับพระฤหัสเข้ามาก็กระตุ้นนะครับกระตุ้นให้ดาวข้างเคียงเนี่ยเขามีแรงมีกำลังมากขึ้นเพราะนั้นโดดเด่นหมดนะครับในใน เขาเรียกว่า ในช่องราศีที่พระฤหัสเขาเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ช่องราศีเมษปรากฏว่าไปกระตุ้นราหูกระตุ้นอาทิตย์ล่ะนะพูดง่ายๆว่า ต้องเลือกดาวที่อยู่ในช่องนี้ต้องเลือกดวงแรกก็คือต้องเลือกพระราหูก่อนนะเป็นเทวีโชคด้วยนะทับดวงเมืองด้วยนะครับวันนั้นตรงวันอังคารด้วยนะราหูก็เป็นคู่ธาตุนะครับเลือกราหูเลขแปดนะครับดาวดวงที่สองครับก็เป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเลือกดาวอาทิตย์ครับเพราะอาทิตย์นั้นอยู่คู่กับพฤหัสที่มากระตุ้นอยู่คู่กับราหูด้วยอาทิตย์เป็นมหาอุดนะครับคราวที่แล้วเนี่ยออกสลากออกวันอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก็เป็นมหาอุด เลขหนึ่งมานะเลขหนึ่งมานะสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยสลากไม่ได้ออกวันอาทิตย์ แต่ออกเนี่ยออกวันอังคารทักษะของอาทิตย์เนี่ยตกมนตรีเมื่อยามสลากออกยามพฤหัสทักษะอาทิตย์เป็นทักษะสีเห็นไหมแสดงว่าคุณภาพดาวอาทิตย์ไม่ตกนะครับคุณภาพดาวอาทิตย์ไม่ตกครับแล้วก็ในจักรราศียังครองเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่เลยแล้วได้กำลังจากพฤหัสมาเนี่ยเป็นคู่มิตรไงอาทิตย์พฤหัสอะเพราะนั้นหมอแมนก็มั่นใจครับดาวอาทิตย์ มาให้เห็นนะครับมาให้เห็นแน่แต่เป็นตำแหน่งไหนตัวไหนนะครับมาลุ้นกันนะครับเพราะนั้น ดาวดวงที่สองเลือกดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ ดาวดวงที่สามครับเขาเรียกว่าถูกกระตุ้นคู่กัน ในช่องนี้จะมีดาวอยู่สองดวงมากระตุ้นคู่กันครับก็คือดาวเกตกับดาวจันทร์ <laughs> นะครับอันนี้พูดพร้อมกันเลยแต่ว่าเอาที่ดาวพระเกตก่อนพระเกตเนี่ยคือถูกจันทร์มากระตุ้น จันทร์เนี่ยเขาโคจรราศีละสองวันครึ่งพอมากระตุ้นเนี่ยคือปกติถ้ามากระตุ้นก็ไม่ได้เกิดอะไรแต่ว่าจันทร์เขาเป็นราชาโชคไงมากระตุ้นพระเกตในราศีกันนะครับเออเพราะนั้นเออมันก็สวยดีเหมือนกันนะแต่จันทร์เนี่ยเขามากระตุ้นเนี่ยจันทร์เขาจันทร์เขาย้ายวันที่หนึ่งนะหนึ่งพฤษภาคมนะครับแต่ก็เอานะถือว่าใกล้เคียงนะครับจันทร์ก็เด่นพระเกตก็เด่นมากระตุ้นกันนะครับดาวดวงที่สามเลือกเป็นดาวพระเกตเลขเก้านะครับดาวพระเกตเลขเก้าและดาวดวงที่สี่แน่นอนพูดถึงไปเมื่อกี้ก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยเป็นราชาโชคนะครับก็ถือว่าสวยนะวันนั้นเนี่ยไปเล็งกับดาวพุธด้วยได้เป็นตำแหน่งคู่มิตรจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะครับถึงแม้ว่าพุธเนี่ย คุณภาพจะไม่ค่อยดีนะครับแต่อาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นนางร้ายในละครก็ได้คืออาจจะไม่คนดีครับแต่มีซีน <laughs> นะครับเพราะนั้นเลือกเลือกดาวจันทร์ก่อนเลือกจันทร์ก่อนจันทร์เป็นราชาโชคอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับดาวดวงต่อไปเกริ่นไว้แล้วนะครับก็คือดาวพุธนั่นเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นนิจจะยกย้ายเนี่ยพุธเนี่ยยกย้ายอ่าเช็คก่อน เช็คปฏิทินนิดหนึ่งนะครับ พุธเนี่ยยกย้ายก็คือวันที่สองพฤษภาคมนะย้ายวันที่สลากออกเลยนะครับใครที่ดูเลขยามนำโชคแล้วก็จะเห็นว่าหมอแมนเนี่ยลังเลระหว่าง ดาวจันทร์กับดาวพุธเลขสองกับเลขสี่ นะครับเพราะว่าเขาย้ายเนี่ยช่วงเวลาใกล้เคียงกันแต่เลขยามนำโชคเนี่ยเราเลือกแค่สามตัวเพราะนั้นหมอแมนเลือกเป็นเลขสองให้ไปแล้วนะครับแต่เลขดาวเด่นเนี่ยเรามีโควต้าถึงหกตัวเพราะฉะนั้นจับเลขสี่ยัดลงไปหน่อย <laughs> ให้พิจารณาหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยไม่แน่นะเออครับดาวเขาย้ายเนี่ยถึงจะได้คุณภาพไม่ดีแต่บางทีเลขเขามาเพราะนั้นดาวดวงที่หกครับเออตัวที่ห้าครับก็เลือกเป็นเลขดาวพุธนะฮะเลขสี่นะครับ และดาวดวงสุดท้ายครับเป็นใครไปไม่ได้ครับพระเอกของเราถ้าไม่มาเนี่ยมีเคือง <laughs> คราวที่แล้วเก่งอย่างดีเลยนะเพราะว่าเขาใกล้จะย้ายไงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ย้ายอะเนาะเออเอ้ยเขาเขาไม่มาอ่านะครับพฤหัสเป็นดาวแห่งความเที่ยงตรงเป็นดาวแห่งเหตุและผลวิชาการความรู้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเที่ยงตรงครับคุณย้ายแล้วครับคราวนี้คุณต้องมาครับ <laughs> ขู่นะขู่นะเออคุณย้ายแล้วครับสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาคุณย้ายแล้วคราวนี้คุณต้องมาครับคุณอย่าบิดพลิ้วนะคุณพฤหัส <laughs> นี่นะมาถึงขั้นที่ดิวกับดวงดาวแล้วนะครับดิวกับดาวดิวกับเทพแล้วตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ ราชาโชคฉลกเฉลาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสเป็นราชาโชค ดาวใหญ่ประธานฝ่ายสุภเคราะห์พระเอกเห็นไหมเออต้องมาแล้วพระเอกอะอย่าทำให้นางเอกลอยรอเกอร์ <laughs> ต้องขี่ม้าขาวมาแล้วอย่าทำให้คอยเกอร์นะครับนัดกันแล้วก็ต้องมาสินะนี่คือดาวพฤหัสนะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับแล้วก็เข้าคู่กับดาวอาทิตย์นะครับเป็นคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอาทิตย์เป็นมหาอุดด้วยอยู่เข้าคู่กับดาวพระราหูครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ชื่อของคู่ดาวเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเขาเรียกว่าเป็นคู่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบนะแต่เขาเรียกว่าคุณโดยคุณภาพดาวเนี่ยต่างคนต่างอยู่ในคุณภาพที่ดีนะ พระฤหัสเป็นราชาโชคราหูเองก็เป็นเทวีโชคเห็นไหมเออว่าคืออาจจะไม่ได้ส่งเสริมกันโดยตรงนะครับแต่ว่าต่างคนต่างมีคุณภาพที่ดีมีแรงมีกำลังนะครับ พูดง่ายๆว่า ไปแข่งกีฬากันน่ะสองคนอาจจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่อยู่คนละทีมแต่ก็เก่งทั้งคู่ <laughs> กินข้าวมาเยอะ <laughs> นะครับประมาณนั้นนะเพราะนั้นเนี่ย ตำแหน่งดาวที่หกดาวดวงที่หกเลือกเป็นดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับอันนี้สวยๆเลยเน้นเลยนะครับ เอาครับเพราะนั้นเนี่ยดาวเด่นนะครับหกตัวประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับนะขออนุญาตเลือกเป็นนะครับ แปดหนึ่งสี่เก้าสองห้า แปดหนึ่งสี่เก้าสองห้านะครับจัดเรียงตามตารางแบบนี้นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับแปดหนึ่งก็เขาเรียกว่า มีสิทธิ์ มีโอกาส ที่จะมานะครับด้านด้านบน <laughs> นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมีโอกาสที่จะมาทั้งข้างล่างด้านล่างและด้านบนนะคือมีสิทธิ์ทั้งคู่นะครับส่วนตัวที่อยู่ท้ายก็คือเลขสี่เนี่ยเก่งว่า อาจจะมีสิทธิ์มา อยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> นะครับประมาณนี้แต่ใดๆก็ตามนะครับบางทีเขาก็มาไม่ค่อยตรง ตำแหน่งที่เราวางไว้เท่าไหร่ <laughs> อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างอะไรแบบนี้นะครับมีเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวากระดกหน้ากระดกหลังนะกระดกพร้อมพร้อมกัน <laughs> นะครับอาจจะมีบ้าง นะก็ว่ากันไปนะใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านนะครับ สลากนะครับมองให้มันเป็นเกมนะเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเราครับ <laughs> นะพูดกันทุกคลิปนะครับ อ่ะหวังว่าจะชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ